มาพบกับป้อมอีกครั้งนะครับจากเต็นท์รถบ้านฝากขายนะครับผมวันนี้ผมจะพามาชมกับรถสำหรับวัยรุ่น กันนะครับคันนี้จะเป็น Honda Jazz GK คันนี้นะครับคันนี้รุ่นย่อยจะเป็นรุ่น S นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Honda Jazz เขานะครับผมในส่วนของคันนี้จะอยู่เป็นปี 2017 นะครับในส่วนของการแต่งของตัวนี้ก็คือแต่งมาซิ่งๆเลยเดี๋ยวผมให้ชมเลยอันดับแรกก็คือด้านหน้าก็จะมาประมาณนี้นะครับอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีเฉี่ยวชนอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมตรงนี้และในส่วนของด้านข้างนะครับตรงนี้ ตอนนี้จะมีความพิเศษนะครับตรงนี้จะได้ก็คือล้อแม็ก เวสปอร์ตนะครับ TC 105X ขอบ 15 พร้อมยางนะครับยางจะเป็นโยโกฮาม่า AD 08นะครับยางลายนี้จะเป็นยางสำหรับสายซิ่งโดยเฉพาะเลยครับมาส่วนของด้านข้างด้านข้างจะเป็นเดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับผมตรงนี้ ด้านข้างเดิมสวยงามเลยนะครับตรงนี้นะแล้วผมให้ดูถึงส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ ให้ดูข้างใน ข้างในจะมี ที่เก็บสัมภาระนะครับค่อนข้างกว้างเลยครับสามารถ เก็บกระเป๋าหรือสิ่งของต่างๆได้มากมายเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพับเบาะได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับมันจะพับได้2ด้านนะครับจะมีพับแบบ 60-40 นะครับตรงนี้ก็เก็บของได้กว้างๆเลยครับตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวมาพามาชมในส่วนของ ภายในกันนะครับตรงนี้ภายใน ส่วนของภายในคันนี้นะครับถ้าจะเห็นอันดับแรกนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมนั่งมาให้ดูเลยตรงนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เลยนะครับและในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับตรงนี้ก็จะมี ดูจากด้านบนก่อนเลยจะเป็นวิทยุนะครับ CD MP3 รับโทรศัพท์ได้ FM ได้แล้วก็ CD AUX ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ส่วนแอร์เราจะเป็นระบบแมนนวลนะครับตรงนี้ และตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับตรงนี้จะมีสามารถปรับเสียงลดเสียงได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสิ่งสำคัญเลยคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับเลขไมล์แล้วในส่วนของจุดเด่นของ Honda Jazz คันนี้ครับเดี๋ยวดูห้องโดยสารรอบๆนะครับภายในเนี่ยก็คือจะกว้างมากนะครับในส่วนของผมเนี่ยสูง 176 นะครับผมตรงนี้ก็ เนี่ยเฮดรูมด้านบนเนี่ยตรงนี้ก็ เหลือๆเลยครับตรงผมแล้วก็การในส่วนของการขับขี่แล้วนะไม่ว่าผมจะนั่งหน้าหรือนั่งหลังตรงนี้ยังไงก็ไม่มีติดแน่นอนนะครับผมตรงนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่คันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับผมในส่วนสุดท้ายเดี๋ยวผมมาพูดถึงราคาหน้ารถกันครับผมครับและในส่วนของราคา Honda Jazz คันนี้นะครับราคาคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ 428,000 บาทนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับผมลดให้ไปเลย เหลือ 398,000 บาทเท่านั้นและพิเศษไปกว่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปและโทรมาบอกว่าจะจองออนไลน์กับผมนะครับผมลดให้เพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับผมคุ้มขนาดนี้นะครับรีบโทรมาเลยนะครับผมตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับเบอร์ผมเองตรงนี้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ